อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหลามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักลามาแล้วเด้อครับผมก็มาพบกันเนาะ ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบห้า ตรงกับวันสลากออกนะครับผมทุกท่านเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะครับอ่าทำใจให้ดีๆ พร้อมเข้าห้องสอบนะครับทุกท่านในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของ เลขวิ่งโอโกดังนะครับ สายด่วนแอดแพนแพนพารวย คนบางระจันหรือคนบ้านค่ายนะครับเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็จะมีข้อมูลของชุดเต็มล่างเด็กตากันอีกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่แอดจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ ก็ฝากด้วยเด้อกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ ขอขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ มาเริ่มที่ข้อมูลของเลขเด่นบนประจำปี หกสิบห้า ของแอดระเด่นนะครับ ซึ่งแอดระเด่นนี้งวดที่ผ่านมาเข้าไปที่เด่นบนคือศูนย์นะครับ มาดูงวดใหม่กันเนาะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบห้า เด่นบนก็ให้มาที่ หนึ่ง แล้วก็สองนะครับ สองหลักด้วยกันนะครับผม จะมา หนึ่ง หรือจะมา สอง หรือจะมาทั้งคู่ก็ได้นะครับ ก็ไม่แน่นอนเนาะ ขอขอบคุณข้อมูลจากชุดเด่นบนประจำปี หกสิบห้า แอดระเด่นด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางของสูตรโบราณนะครับ ซึ่งสูตรนี้ไม่เห็นมาแล้วหลายงวดเลยเนาะนะครับผมในงวดนี้ก็กลับมาลงให้เหมือนเดิมนะครับ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบห้า นะครับ ก็จะมีชุด สอง ตัวบนล่างทั้งหมดก็ แปด ชุดด้วยกันเนาะ มี สอง สี่ สาม สี่ นะครับ สาม สอง เจ็ด สี่ หก สาม หก แปด สอง หก และ ห้า แปด นะครับ แปด ตัว แปด หาง สอง ตัวบนล่างในงวดนี้นะครับ สูตรโบราณใครที่ยังติดตามอยู่ก็รับเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากสูตรโบราณด้วยนะครับ ข้อมูลต่อไปนะครับผมก็จะเป็นแนวทางจากอาจารย์เต้นะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ไม่เห็นเนาะนะครับ ก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ในงวดใหม่นะครับ ก็จะนำมาแบ่งปันให้เผื่อใครที่ชอบนะครับ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบห้า นะครับเลขเด่นบนก็คือ สาม ตัวเดียวนะครับแล้วก็จะมีชุด สาม ตัวบน สอง ชุดเนาะคือ เก้าหนึ่งสาม และ เก้าหนึ่งสี่ นะครับและก็นอกจากนี้จะมีชุด สอง ตัวบนทั้งหมด หก หางด้วยกัน ก็จะมี หนึ่งสาม หนึ่งสี่ เก้าสาม เก้าสี่ และ เก้าหนึ่ง เก้า อ่า เก้าหนึ่งสี่สาม นะครับเป็นชุดข้อมูลของอาจารย์เต้นะครับส่วนใบนี้จะเป็นชุดล่างเนาะ เลขเด่นล่างประจำงวดให้มาที่ เก้า ตัวเดียวนะครับผม แล้วก็จะมีชุดเลขเด่นชุดจับคู่เนาะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แปดศูนย์ และก็ แปดหนึ่ง นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบอยู่นะครับผมก็รับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอตเต้ด้วยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปก็จะเป็นแนวทางของชุดสรุป นะครับชุดเน้นบนล่างแอดหนุ่มทำเพื่อวงการนะครับซึ่ง แน่นอนเนาะงวดที่ผ่านมาให้เข้าไปที่ ศูนย์สามแปด ชุดโต๊ดนะครับของ สาม ตัวบนนั่นเองมาดูงวดใหม่กันเนาะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบห้า นะครับชุดเน้น สาม ตัวบนทั้งหมดก็ ห้า ตัวนะครับผมคือ หนึ่งสี่แปด นะครับ สองสี่เจ็ด สามสี่แปด ห้าสี่เจ็ด ห้าสี่แปด นะครับชุดเน้นหนักๆไปเลยคือ ห้าสี่แปด ชุดเดียวนะครับสองตัวบนมี สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่อ่าแล้วก็ สี่แปด เนาะนะครับสองชุดด้วยกัน สองตัวบนนะครับ ชุดล่างที่เน้นที่สุดก็จะเป็น หกเก้า และ เก้าสี่ ว่างั้นเนาะนะครับเลขวิ่งบนคือ สี่ วิ่งล่างคือ เก้า นะครับก็ตามสูตรก่อนหน้านี้เลยนะครับใครที่ชื่นชอบของแอดหนุ่มทำเพื่อวงการเนาะเซฟเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนุ่มสรุปบนล่างด้วยนะครับ ข้อมูลต่อไปเนาะก็จะเป็นแนวทางของชุดเต็มล่างเด็กตากนะครับผมซึ่ง ใบนี้งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับเป็นที่เรียบร้อยเนาะมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้า สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกห้า นะครับมีเลขชุด สอง ตัวล่างทั้งหมดก็ให้มาตามนี้ตั้งแต่ หนึ่งแปด จนถึง เจ็ดเจ็ด นะครับถ้าใครว่ามันเยอะเกินไปเนาะก็ลองหาเลขเด่นหรือเลขดับมาลองคัดดูนะครับเพื่อที่จะให้มันน้อยชุดลงนะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบรับเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดเต็มล่างเด็กตากด้วยนะครับ ข้อมูลต่อไปนะครับก็จะเป็นแนวทางจากเลขวิ่งแบบพี่ตูนนะครับเลขวิ่งอาจารย์ท่านนี้เนี่ยก็ให้เป็นมาแล้วหลายงวดเลยเนาะงวดที่ผ่านมาให้เข้าไปที่สามทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับมาดูงวดใหม่กันเนาะสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้าเลขวิ่ง ก็คือหนึ่งตัวเดียวเน้นๆนะครับอ่าหนึ่งจะมาบนหรือจะมาล่างหรือจะมาบนล่างก็ได้นะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบเนาะเลขวิ่งอาจารย์ท่านนี้นะครับสายวิ่งห้ามพลาดเลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งแบบพี่ตูนด้วยนะครับแล้วก็ข้อมูลต่อไปนะครับก็จะมาจากสายด่วนจากแอดแพนแพนพารวยเนาะซึ่งแอดแพนแพนงวดที่ผ่านมานี้ไปเข้าอ่าโต๊ดบนนะครับคือสามแปดนะครับก็พลาดเนาะมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้านะครับสามสิบอ่าสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้านะครับจะมีเลขเด่นบนล่างคือเจ็ดตัวเดียวนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้จะมีชุดสามตัวบนสองชุดเนาะคือหนึ่ง สาม เจ็ดแล้วก็เจ็ด สาม เจ็ดนะครับสองตัวบนล่างมีหนึ่ง เจ็ดนะครับผมสาม เจ็ด หนึ่ง เก้าและก็สาม เก้าจากสายด่วนแอดแพนแพนพารวยใครที่ชื่นชอบเก็บข้อมูลเอาไว้เลยเด้อนะครับสี่หางสี่ตัวสองตัวบนล่างนี้งวดนี้นะครับค่อนข้างค่อนข้างน้อยเนาะนะครับแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแอดแพนแพนพารวยด้วยนะครับมาต่อที่แนวทางของแอดสมใจเนาะซึ่งแอดสมใจนี้งวดที่ผ่านมานะครับผมเข้าไปที่ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับคือศูนย์สามแล้วก็ศูนย์แปดเนาะมาดูงวดใหม่กันสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้านะครับเลขวิ่งล่างก็ให้มาที่แปดนะครับผมแล้วก็จะเจาะไปที่แปดสาม แปดศูนย์และก็แปดสองเนาะนะครับส่วนใบนี้ก็จะเป็นชุดเต็มสองตัวบนนะครับของแอดสมใจนั่นเองจะมีสาม หก สาม เจ็ด สาม หนึ่ง แปด หก แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะครับผมแอดสมใจจัดให้เนาะส่วนใบนี้ก็จะเป็นชุดเน้นเลยนะครับชุดเน้นบนและก็ล่างเนาะนะครับจะมีเลขวิ่งคือสามและก็รองไปที่ศูนย์นะครับผมสามตัวบนมีทั้งหมดสี่ชุดเนาะนะครับห้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด และก็เจ็ด ศูนย์ เจ็ดนะครับชุดเด่นสามตัวชุดเด่นสองตัวบนมีสาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ดเนาะชุดรองคือสาม หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หก แล้วก็แปด เจ็ดนะครับผมก็จะเป็นข้อมูลจากแอดสมใจทั้งหมดเลยนะครับใครที่ขอเข้ามานะครับรับเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสมใจหกเก้าด้วยนะครับข้อมูลต่อไปก็จะเป็นแนวทางของคนบางระจันหรือคนบ้านค่ายเป็นชุดพิเศษนะครับฉลองอายุหก อ่า สี่สิบหก ปีของเจ้าของข้อมูลนะครับผมซึ่งในงวดนี้นะครับวิ่งบนให้มาที่หกแล้วก็สี่นะครับผมวิ่งล่างให้มาที่สี่แล้วก็ห้านะครับแล้วก็แน่นอนนะครับจะมีชุดสามตัวบนทั้งหมดก็ให้มาตามนี้ ตั้งแต่ห้าอ่าแปด ห้า หกจนถึงสี่ เจ็ด ศูนย์นะครับแปด ห้า หกจนถึงสี่ เจ็ด ศูนย์เนาะนะครับแน่นอนนะครับผมชุดเน้นจะเป็นชุดที่ดอกจันไว้ข้างหน้าตัวเลขสองดอกนะครับชุดกันนะครับอ่าชุดเน้นเนาะอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นดอกจันไว้หนึ่งดอกนะครับอ่าแล้วก็จะมีชุดล่างด้วยเนาะนะครับจะมีสี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า เจ็ดและห้า แปดนะครับผมเป็นข้อมูลจากคนบ้านค่ายหรือคนบางระจันนะครับอ่าเป็นชุดครบรอบสี่สิบหกปีนะครับอ่าขอให้เฮงเฮงปังปังต่องวดหน้าเนาะนะครับ Happy Birthday ด้วยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากคนบ้านค่ายหรือคนบางระจันด้วยนะครับแล้วก็ข้อมูลต่อไปเนาะก็จะเป็นแนวทางของคนโคราชรักไก่ชนนะครับเป็นชุดสรุปสองตัวบนล่างเนาะงวดที่ผ่านมาก็หลุดไปเข้าโต๊ดบนนะครับคือสามแปดนะครับมาแก้ตัวใหม่ในงวดหน้าสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้ามีชุดสองตัวบนล่างชุดเน้นคือ แปด สอง แปด สาม แปด แปด สอง แปด สาม ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง และก็หก หนึ่งนะครับชุดกันก็จะมีห้า สอง หก สอง และก็เจ็ด สองนะครับผมเป็นข้อมูลจากคนโคราชนะครับชุดสรุปบนล่างเองเนาะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากคนโคราชรักไก่ชนด้วยนะครับแล้วก็ข้อมูลต่อไปเนาะก็จะเป็นแนวทางของเลขชุดสรุปนะครับสามตัวและก็สองตัวบนล่างจากเทพบรรลือนะครับผมซึ่งชุดนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่อ่าสามสิบล่างตรงๆเนาะแล้วก็นอกจากนี้นะครับเข้าก็แตกไปที่ชุดสามตัวตัวบนแปดศูนย์สามนะครับก็ถือว่าเข้าครบทั้งบนเข้าครบทั้งล่างเลยนะครับแต่สองตัวบนไม่เข้าเนาะนะครับมาดูงวดใหม่กันสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้านะครับเลขมองบนหรือเด่นบนก็จะมีหนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับชุดเน้นก็จะมีหนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้าชุดรองมีหนึ่ง หก สอง หก สาม หก หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ดนะครับแล้วก็นอกจากนี้จะมีชุดสามตัวบนให้ด้วยเนาะนะครับผมทั้งหมดก็ให้ตามนี้ตั้งแต่สอง หนึ่ง ห้าจนถึงแปด สอง ห้านะครับผมอ่าก็ทั้งหมดสิบเอ็ดชุดด้วยกันเนาะตามนี้เลยนะครับชุดสามตัวบนของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพนะครับส่วนใบนี้ก็จะเป็นชุดเลขมองล่างเลขมองล่างเนาะมี เด่นนะครับหนึ่ง สาม แล้วก็หกนะครับชุดเด่นคือ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เก้านะครับชุดรอง สาม สองนะครับ สาม หก สาม เก้า หก สอง และ หก เก้า จากเทพบรรลือนะครับใครที่ชื่นชอบผลงานเนาะก็แคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับผมก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเทพบรรลือด้วยที่แบ่งปันข้อมูลให้นะครับแล้วก็ข้อมูลต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเลขวิ่งอีกเจ้าหนึ่งที่แอดจะแนะนำแนะนำให้นะครับก็คือเลขวิ่งสายทหารจากแอดนานาเป็นเจ้าของข้อมูลเนาะซึ่งแอดนานานี้นะครับหลายคนก็อาจจะไม่รู้จักเนาะนะครับเป็นเจ้าของข้อมูลของสายทหารวิ่งเหมือนกันนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่แปดนะครับหลักหน่วยของสามตัวบนเนาะนะครับวิ่งแปดงวดที่ผ่านมานะครับผมมาในงวดใหม่นี้จะเป็นเลขวิ่งนะครับเก้าตัวเดียวบนล่างสายทหารในงวดนี้นะครับ ใครที่เป็นสายวิ่งนะครับผมห้ามพลาดเลยนะครับผมเก้าในงวดนี้มาบนหรือจะมาล่างติดตามกันเด้อนะครับจากแอดนานาขอขอบคุณข้อมูลจากแอดนานาเจ้าของข้อมูลสายทหารวิ่งด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลเลขวิ่งนะครับสำหรับสายวิ่งห้ามพลาดเลยเจ้านี้เลขวิ่งของอาจารย์โอโกดังนะครับงวดที่ผ่านมาก็อ่าเข้าไปที่สามนะครับเลขวิ่งบนหลักร้อยเนาะมาดูงวดใหม่กันนะครับผมสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้าเลขวิ่งบนก็ให้มาที่เก้าแล้วก็ห้าเลขวิ่งล่างให้มาที่สี่ตัวเดียวนะครับผมของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นปลอมนะครับของแท้เนาะชุดนี้นะครับแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งบนล่าง อ่าโอโกดังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณ ทุกทุกท่านที่ติดตามกดไลค์และกดแชร์แอดนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ คลิปนี้นะครับถ้าแอดทำผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้ขอให้เป็นวันดีสำหรับพวกเรานะครับขอให้เฮงๆปังๆนะครับรับทรัพย์นะครับก้อนใหญ่ก้อนโตในงวดนี้สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้านะครับก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ